ถ้าคุณกำลังมองหาความลงตัวระหว่างกิจกรรมที่สนุกสนาน และวิชาการที่เข้มข้น เราขอแนะนำให้คุณมาที่นี่ Assumption Sriracha เรามีหลักสูตรที่จะทำให้ทุกคนได้ดึงศักยภาพของตัวเองออกมา และได้พัฒนาตัวเองในทุกๆด้านอย่างมีความสุข เพราะเรามีกิจกรรมการเรียนรู้ที่เหมาะสำหรับทุกๆ ช่วงวัย ตั้งแต่ระดับเตรียมปฐมวัย ระดับประถมวัย ประถมศึกษาจนถึงมัธยมศึกษา และในระดับปฐมวัยครับ เรามีกิจกรรมการเรียนการสอนต่างๆ มากมาย ซึ่งเด็กๆ จะได้ทำกิจกรรมทั้งกับครูไทยและครูต่างชาติ เพื่อให้เด็กๆ ได้ฝึกความกล้าแสดงออกครับ ไปเล่นกัน และนี่คือบรรยากาศของห้องเรียน STEM Education ครับ ซึ่งเรามีการมุ่งเน้นให้นักเรียนได้ใช้วิธีการทางวิทยาศาสตร์ คณิตศาสตร์ วิศวกรรมศาสตร์ และเทคโนโลยีในการแก้ไขปัญหาต่างๆ ในชีวิตประจำวันครับ จากหุ่นยนต์ตัวเล็กที่ยังไม่ได้มีองค์ประกอบต่างๆ มากมายนัก สู่การเป็นหุ่นยนต์ที่ใช้สร้างเพื่อปฏิบัติภารกิจต่างๆ และนี่คือห้องเรียน STEM Robotics ของ Assumption Sriracha ครับ ซึ่งเรามีการเรียนการสอนที่เน้นให้นักเรียนได้ใช้ทั้งโปรแกรมและการเขียนโค้ด นอกจากการที่นักเรียนจะได้ใช้ความรู้ในด้านการเขียนโค้ดและโปรแกรมต่างๆนะครับ เด็กๆนักเรียนยังได้มีการเรียนรู้โดยการปฏิบัติผ่านทางภารกิจที่คุณครูมอบหมายให้ และนอกจากนี้ครับยังมีการทำงานร่วมกันเป็นทีมอีกด้วย จากการฝึกฝนอย่างต่อเนื่องสู่การเข้าร่วมแข่งขัน Make X Thailand STEM mBot Challenge จนได้รางวัลชนะเลิศ 2 ปีซ้อน และได้โอกาสเข้าร่วมแข่งขันในรายการ Make X World Championship ณ เมืองกวางโจว สาธารณรัฐประชาชนจีน การทดลองทางวิทยาศาสตร์ครับจะเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้นักเรียนได้รับประสบการณ์ต่างๆ มากมายครับ ในปีการศึกษานี้ครับโรงเรียน Assumption Sriracha เราได้มีการจัดตั้งห้องเรียนพิเศษวิทยาศาสตร์ คณิตศาสตร์ตามแนวทางของสสวท ซึ่งเป็นการมุ่งเน้นให้นักเรียนได้ใช้เทคนิคปฏิบัติการทางวิทยาศาสตร์ ไม่ว่าจะเป็นฟิสิกส์ เคมี และชีววิทยาครับ
じゃあ皆さん、食堂でご飯を食べます。食堂でご飯を食べます。おはようございます。
นะครับ โอไฮโอ
どうぞ座ってください。
และนี่คือแผนการเรียนสหศิลป์ภาษาญี่ปุ่นครับ ซึ่งเรามีการเรียนการสอนที่เน้นให้นักเรียนได้ใช้ภาษาญี่ปุ่นในสถานการณ์จริง พร้อมกับได้เรียนวัฒนธรรมจากประเทศญี่ปุ่นด้วยครับ หากคุณสนใจในภาษาจีนครับ แผนการเรียนสหศิลป์จีนของโรงเรียน Assumption Sriracha เรามีการเรียนการสอนทั้งทางด้านภาษาและวัฒนธรรมจีนครับ นอกจากนี้แล้วแผนการเรียนสหศิลป์จีน ยังมีการทำ MOU ร่วมกับสถาบันขงจื่อจากมหาวิทยาลัยอัสสัมชัญ ซึ่งนอกจากจะสนับสนุนในด้านการเรียนการสอนแล้ว ยังมีการมอบทุนการศึกษาต่างๆ อีกมากมาย 你叫什么名字？
我叫美娜，我在4拉138学校，我在8868。
ถ้าคุณอยากเรียนภาษาอังกฤษกับเจ้าของภาษาโดยตรง เราขอแนะนำแผนก MLP หรือ Modern Language Program ที่นี่เรามุ่งเน้นการใช้ภาษาอังกฤษเป็นหลัก และมีกิจกรรมการเรียนการสอนโดยเจ้าของภาษา ขอเชิญน้องๆเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งกับเราชาว ACS อย่าปิดกั้นที่จะเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ มาร่วมสร้างประสบการณ์และค้นหาความฝัน เพื่อที่จะก้าวไปสู่คณะที่ใช่และมหาวิทยาลัยที่ชอบ แล้วเจอกันที่ Assumption Sriracha ครับ